จะมาทำเมนูซุปหน่อไม้นะครับผมใส่ปลาทูนะ ก็ครั้งแรกนะครับที่อาจารย์เพชรทำซุปหน่อไม้พี่น้องนะ มาเลยตากล้อง นี่น้ำ ปลาร้านะครับผมน้ำปลาแดกอู้ถูกกันโทษทีเนาะ น้ำปลาแดกนะครับผมคือน้ำปลาร้าของเราเอง ใส่ลงไป นะตากล้องนะ คนๆนี่เข้ากันก่อนครับผม ขอคุยนิดนึงนะครับผม ต่อไปก็ พริกป่น ใส่หลายเสียบหลาย
ที่นี่เขาเรียกว่าครัวพ่อเพชรใช่ไหมเนี่ย
แหนม
วันนี้เมนูอะไรนะ
ซุปหน่อไม้
อ๋อซุปหน่อไม้ เอ๊ะเขาเรียกซุปหน่อไม้นะ
ใช่
อ๋อแล้วต้องต้มอีกไหม
ต้มทำไมก็ต้มเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแบบนี้ซุปหน่อไม้
ใช่ มาชิมครับผม มาตะกล้อง
รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติ
ยังไม่นัวพอ
โอ้
ปลาเด็กสดจักหน่อย นี่คือน้ำปลาเด็ก
ผลนี่เมนูหน่อไม้นะ
นะ ชิมอีกทีนึงครับพี่น้องนะ ชิมอีกทีนึง
เป็นไงเป็นไง
โอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อย
มาใกล้ๆตากล้อง ลงไปใส่หมดเลย หัวหอม
โอ้เยอะอ่ะพ่อเพชร
มันยากทานเป็นไหม
ซุปหน่อไม้ไม่เคยทาน
ลองดูไหม
เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวตอนกินข้าวค่อยเจอกันโอเคสวัสดีครับ